เกิดอะไรขึ้นเมื่อพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าถูกตัดขาดจากพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีครับ ผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล มาพบกับรายการ Living Life วันนี้เราจะมาดูพระธรรมมาระโกบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบแปด ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์
มาระโกบทที่สิบห้า ข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด
ขณะที่พวกเขาตรึงพระองค์นั้นเป็นเวลาสามโมงเช้า มีคำจารึกข้อหาที่ลงโทษพระองค์ไว้ว่า กษัตริย์ของพวกยิว และพวกเขาเอาโจรสองคนมาตรึงพร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมานั้น ก็พูดหมิ่นประมาทพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่า เฮ้ย เจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นภายในสามวันนี่นา จงช่วยตัวเองให้รอดเถอะ แล้วก็ลงจากกางเขนเสียทีสิ ท่ามกลางพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ ก็มีการเยาะเย้ยพระองค์เหมือนกันว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ ขอเชิญพระคริสต์กษัตริย์แห่งอิสราเอลลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถอะ พวกเราจะได้เห็นและเชื่อ และสองคนนั้นที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ ก็กล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์ เมื่อถึงเวลาเที่ยงก็เกิดมืดมัวทั่วแผ่นดิน จนถึงบ่ายสามโมง พอถึงบ่ายสามโมง พระเยซูก็ทรงร้องเสียงดังว่า เอโลอี เอโลอี ลามาสบักธานี แปลว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ทำไมพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ บางคนที่ยืนอยู่ที่นั่น เมื่อได้ยินก็พูดว่า ดูสิ เขากำลังร้องเรียกเอลียา มีคนหนึ่งวิ่งไปเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อ ส่งถวายให้พระองค์เสวย แล้วกล่าวว่า คอยดูซิว่า เอลียาจะมาเอาเขาลงหรือเปล่า แล้วพระเยซูทรงร้องเสียงดัง แล้วก็สิ้นพระชน ม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง
พี่น้องครับ การถูกทอดทิ้งเป็นความรู้สึกที่น่าหดหู่มากๆ ในขณะที่พระบุตรของพระเจ้ากำลังจะสิ้นใจ มีคนเยาะเย้ยพระองค์ พระบิดาของคุณอยู่ที่ไหน พระเจ้าผู้ประเสริฐ ผู้ประดุงความยุติธรรม ความถูกต้อง พระองค์อยู่ที่ไหน ถ้าเราเองเป็นคนที่ถูกทิ้ง หรือแค่รู้สึกว่าถูกทิ้ง เราคงเสียใจมากใช่ไหมครับ บางคนคงโกรธพระเจ้าไม่น้อยเลย แต่พี่น้องทราบอะไรไหมครับว่าที่พระเยซูยอมทำทั้งหมดนี้ พระองค์ทำเพื่อเรา เราไม่ต้องมีประสบการณ์จากการถูกตัดขาดจากพระเจ้า ในแบบที่พระเยซูต้องเจอ เราเห็นสองอย่างที่สำคัญมากนะครับในพระธรรมตอนนี้ อย่างแรกก็คือชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตพระเยซู พระเยซูร้องออกมาด้วยลมหายใจสุดท้ายของพระองค์ พระองค์ร้องออกมาจากถ้อยคำจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสอง ซึ่งถ้าเราอ่านบางส่วนจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสอง เนี่ย เช่นในข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด ได้กล่าวว่า พวกสุนัข ล้อมข้าพระองค์ไว้ คนทำชั่วกลุ่มหนึ่งโอบล้อมข้าพระองค์ พวกเขาแทงมือแทงเท้าข้าพระองค์ ข้าพระองค์นับกระดูกของข้าพระองค์ได้ทุกชิ้น พวกเขาจ้องมองและยิ้มเยาะข้าพระองค์ พวกเขาเอาเสื้อผ้าของข้าพระองค์มาแบ่งกัน ส่วนเครื่องนุ่งห่มของข้าพระองค์นั้น เขาก็จับฉลากกัน พี่น้องครับ ถ้าเราลองนึกดูดีๆ กษัตริย์ดาวิดเคยถูกแทงมือแทงเท้าไหมครับ ไม่เคยนะครับ ไม่มีพระธรรมตอนไหน ที่บันทึกไว้ว่านี่คือสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดเจอ หมายความว่าพระเยซูกำลังบอกว่านี่คือคำพยากรณ์ถึงสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับพระองค์ ถ้าเราดูในรายละเอียดของเหตุการณ์สดุดีบทที่ ยี่สิบสอง ความโหดร้ายของเหตุการณ์ที่ดาวิดได้เขียนลงไปเนี่ย เราได้รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การที่ เหตุการณ์ธรรมดาที่ดาวิดถูกศัตรูข่มเหง นี่คือการประหาร สดุดีบทที่ ยี่สิบสอง อธิบายภาพของการประหารที่วันหนึ่งจะเกิดขึ้น ให้เรากลับมาดูพระธรรมมาระโกนะครับ ในข้อที่ สามสิบสาม ได้เขียนไว้ว่าเมื่อถึงเวลาเที่ยงก็เกิดความมืดมัวทั่วแผ่นดินจนทั้งบ่ายสามโมง เมื่อใดก็ตามพี่น้องครับที่พระเจ้าทำให้เกิดความมืดเช่นในพระธรรมอาโมสบทที่แปด นั่นหมายความว่าการพิพากษามาถึงแล้ว สิ่งที่พระเยซูเจอบนไม้กางเขนพี่น้องครับไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่น่าเศร้า แต่มันคือการพิพากษาที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว พี่น้องครับเราจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพระเจ้าต้องสละพระเยซูขณะนี้ เราจะไม่เข้าใจถึงความหมายของไม้กางเขน ถ้าเราไม่ตระหนักว่ามนุษย์ทุกคนถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์ เราต้องยืนต่อหน้าการพิพากษาและสมควรถูกประหาร เพราะถ้าเราไปไม่ถึงมาตรฐานพี่น้องครับที่พระเจ้าวางไว้ นี่คือสิ่งที่เราต้องได้รับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์ไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป ถ้าเราไม่คิดว่านี่คือเหตุผล ของการมาสิ้นพระชนม์ของพระเยซู การกระทำต่างๆพี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพียงเคมีในร่างกายผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความรู้สึกผิด เป็นสิ่งที่หลายคนมักจะปฏิเสธ หรือวิ่งหนี เพราะรู้สึกว่านี่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีมันทำให้เราอึดอัด พี่น้องครับมันทำให้เราหดหู่ มันเหมือนกับว่าเราไม่ให้กำลังใจคนอื่นเลย มันมีแต่การกดกันนะครับ ด้วยความ รู้สึกแบบนี้ให้จมอยู่กับความเสียใจ แต่พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่าความรู้สึกผิดนี่แหละฮะ เป็นเครื่องหมายว่าเรายังเชื่อในสิ่งที่อยู่เหนือกว่าตัวเรา เรายังเชื่อว่าในจักรวาลนี้ยังมีระเบียบ ที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้ ความรู้สึกผิดนี่แหละครับที่ผลักดันให้เราพยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะต่อสู้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำหน้าที่ฟ้องเราว่าเราผิดพลาดอีกแล้ว แล้วหนทางออกของเราคืออะไรครับ นะครับ นี่คือเหตุผลของไม้กางเขน เหตุผลที่ว่าทำไมพระเยซูคริสต์ต้องตายบนไม้กางเขน ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้น เพราะความผิดเกิดขึ้นจริง พระเยซูมาไม่ใช่ลบความรู้สึกผิดออกไปเฉยๆ เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่พระเยซูมาชำระราคาทุกอย่าง ทุกความบาปที่เกิดขึ้น เพราะผลของมันเกิดขึ้นจริง และสิ่งนี้ทำให้เรารับอิสรภาพที่แท้จริงจากความรู้สึกผิด พี่น้องครับ ไม่ใช่เพียงว่ามันหายไปเฉยๆ แต่เรามั่นใจว่าทุกความผิดของเราได้รับการชำระแล้วอย่างเต็มครบบริบูรณ์ อย่างที่สองที่เราเห็นคือสิ่งที่พระเยซูสูญเสียนั่นก็คือความรักของพระบิดา ในชั่วโมงสุดท้ายพระองค์ไม่ได้ร้องออกมาเพราะความเจ็บปวดฝ่ายร่างกาย แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์เสียใจมากที่สุดคือการถูกตัดขาดจากความรักของพระบิดา เมื่อเราสูญเสียคนที่เรารักมากไป พี่น้องครับ เรารู้สึกเหมือนบางส่วนในร่างกายของเราในชีวิตของเรานั้นขาดหายไปด้วย ไม่มีอะไรที่จะมาเติมเต็มเราได้เหมือนเดิมอีก น้องครับ พระเยซูเข้าใจความรู้สึกนี้ดี และลองนึกภาพดูว่าความรักระหว่างพระองค์กับพระบิดาที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนิรันดร์กาล เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่วันนี้ไม่มีแล้ว พระองค์จะอยู่ยังไง พระเยซูกำลังเดินผ่านความทรมานที่ไม่มีใครต้องเดินผ่านมาก่อน พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ นี่คือคำร้องของพระเยซู แต่คำพูดนี้ไม่ได้ทำให้เราเห็นแค่ความเจ็บปวดอย่างเดียวนะครับ แต่ทำให้เราเห็นการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์ด้วย การเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้าของเรา เกิดขึ้นเมื่อตอนชนชาติอิสราเอลเนี่ยมาถึงภูเขานะที่โมเสสได้รับบัญญัติสิบประการ ที่นั่นพระเจ้าทำพันธสัญญากับชนชาติของพระองค์ พระองค์บอกว่าพระองค์จะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของพระองค์ พระองค์สัญญาว่าจะปกป้องและดูแลพวกเขา ทำไมทุกคนบนโลกนี้ได้พระสัญญานี้ ถ้าเรามอบตัวเองกับพระเจ้า พระองค์สัญญาที่จะปกป้องและรักษาเรา แต่พอพระเยซูเชื่อฟัง พระเยซูกลับต้องรับการพิพากษา พี่น้องครับ ถึงแม้พระองค์รู้อย่างนั้น พระองค์ก็ยังเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระบิดาอยู่ดี เราเชื่อฟังเพราะพระเจ้าสัญญากับเราหลายอย่างนะถึงอย่างนั้นอย่างนี้ที่เราจะได้รับ เราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเชื่อฟัง แต่การเชื่อฟังของพระเยซูนำให้พระองค์สูญเสียทุกอย่าง พระเยซูทำทั้งหมดนี้ทำไม เพื่อเกียรติจะเป็นของพระเจ้าเหรอ นี่เป็นคำตอบที่หลายคนอาจจะคิดว่าใช่ แต่ผมคิดว่าคำตอบนี้ยังดีไม่พอ เพราะในสวรรค์พระเยซูอยู่กับการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์ไม่มีบนสวรรค์พี่น้องครับ ก็คือมนุษย์ พระองค์ทำทั้งหมดนี้เพื่อเรา พี่น้องครับแต่เราต้องเข้าใจว่านี่คือการพิพากษาสิ่งที่พระเยซูรับ คำพิพากษาไม่ใช่ของใครอื่นของเรา ความมืดมิดที่ปกคลุมชีวิตของเราพระเยซูก็มารับความมืดนั้น ทั้งหมดไปลงบน พระองค์เองแทนที่เรา นี่คือสาเหตุของความ เจ็บปวดความหดหู่ที่เกิดขึ้นบนไม้กางเขน นี่คือความรู้สึกที่พระเยซูต้องเดินผ่านเพื่ออะไรครับเพื่อมนุษย์จะกลับมาเป็นของพระเจ้า และในวันที่เราถือโอกาสนมัสการพระเจ้าในวันศุกร์ประเสริฐ นี่เป็นโอกาสดีครับพี่น้องที่เราจะตระหนัก ไม่ได้เพียงแต่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้อวยพรในในชีวิตของเรา แต่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ตระหนักและเห็นว่าพระเจ้าพร้อมที่จะไปไกลขนาดไหน เพื่อที่จะไถ่เราพี่น้องเราเป็นใครในสายตาของพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง คุณค่าของเราอยู่ที่ไหน คุณค่าของเราอยู่ในความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา ปราศจากสิ่งนี้พี่น้องครับ เราแทบไม่เหลืออะไรเลย คุณค่าของเราในความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ แม้ความเจ็บปวดและความเสียใจที่รุนแรงที่สุดในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถพรากเราจากความรักของพระเจ้าได้ เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับอีกปีหนึ่งข้าแต่พระเจ้าให้เราเดินมากับพระองค์ และเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสระลึกถึง สิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเรา สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นข้าแต่พระเจ้าที่ทำให้เส้นทางความเชื่อของเรานั้นเกิดขึ้น คือวันที่เราได้มองเห็นความยิ่งใหญ่ของการช่วยกู้ของพระองค์ ความรักของพระองค์ที่พร้อมจะอุ้มชูความบาป และสามารถที่จะจัดการกับสิ่งที่เราไม่สามารถจัดการด้วยตัวเอง ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ดำเนินชีวิตที่เราไม่สามารถดำเนินด้วยตัวของเราเองได้ พระองค์ทรงเชื่อฟัง ในแบบที่เราเชื่อฟังเองไม่ได้ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าในแบบที่เราเองสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ข้าแต่พระเจ้าเรียกร้องและนำเราเข้าใกล้ บัลลังก์ของพระองค์ บัลลังก์แห่งการเสียสละเป็นบัลลังก์แห่งพระคุณบัลลังก์แห่งความรัก ข้าแต่พระเจ้าในวันศุกร์ประเสริฐนี้ข้าแต่พระเจ้าเราขอ ระลึกถึงความสวยงามของสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราจะตอบสนองด้วยการนมัสการและการเทิดทูนของใจ เพื่อเราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุด จากใจของเราให้กับพระองค์นั่นก็คือการนมัสการและการเทิดทูน เราขอมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระองค์เราขอพระองค์ทรงทำงานข้าแต่พระเจ้าในชีวิตของพี่น้องผู้เชื่อมากมายที่วันนี้จะเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี วันนี้เราจะระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำเพื่อเราเราจะมีความมั่นใจและความหวัง ข้าแต่พระเจ้าที่จะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ CGN Thai และมีโอกาสที่คอมเมนต์นะครับสิ่งต่างๆที่เป็นพระพรสำหรับท่านและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับภารกิจของ CGN Thai ดำเนินได้ด้วยการถวายของพี่น้องท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ขอให้ท่านมีส่วนที่จะร่วมอธิษฐานเผื่อ CGN Thai และการถวายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อภารกิจนี้จะเป็นพรกับผู้คนอีกมากมายครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ